หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นวันแรงงานแห่งชาตินะคะเฮาก็จะเห็นพี่น้องแรงงานนะเพิ่นเป็นกำลังสำคัญในการที่จะขับเคลื่อนนะคะให้ประเทศไทยของเฮาพัฒนาก้าวไปโดยเฉพาะเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะเศรษฐกิจต่างๆก็จะเริ่มก้าวหน้าขึ้นไปนะคะซึ่งหลายจังหวัดในภาคอีสานเพิ่นก็มีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานคือกันเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปเบิ่งบรรยากาศกันที่จังหวัดสุรินทร์และก็จังหวัดยโสธรค่ะไปที่จังหวัดยโสธรก่อนนะคะนายไกลเอี่ยมจิรารองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพิ่นก็ได้เป็นประธานเปิดงานวันแรงงานแห่งชาตินะคะประจำปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็มีนายพนมพรชวนอุดมค่ะสวัสดิการและก็คุ้มครองแรงงานจังหวัดยโสธรพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการสังกัดกระทรวงแรงงานหัวหน้าส่วนราชการภาครัฐภาคเอกชนและก็ผู้ประกอบการร้านค้าเหล่ากาชาดจังหวัดยโสธรและก็ประชาชนร่วมงานอยู่ที่หอประชุมวิถีอีสานศาลากลางจังหวัดยโสธรซึ่งวันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีถือเป็นวันแรงงานแห่งชาติหรือว่าวันของคนเฮ็ดงานซึ่งก็ถือเป็นวันสำคัญที่ทุกภาคส่วนได้ตระหนักถึงความสำคัญและก็เป็นหัวใจสำคัญในการขับเคลื่อนเรื่องของเศรษฐกิจของประเทศจังหวัดยโสธรก็ได้ให้ความสำคัญในการพัฒนาแรงงานให้มีศักยภาพและก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีการจัดงานในเทื่อนี้ก็จึงเป็นการซอยในเรื่องของการผลักดันซอยส่งเสริมพัฒนาระบบเศรษฐกิจของประเทศดังนั้นก็เพื่อที่จะให้ตระหนักถึงความสำคัญของพี่น้องผู้ใช้แรงงานให้เกิดการพัฒนาทั้งคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ตลอดจนสิทธิอันชอบธรรมที่พี่น้องแรงงานสมควรได้รับการดูแลเอาใจใส่อย่างจริงจังรัฐบาลก็เลยกำหนดให้วันที่หนึ่งพฤษภาคมของทุกปีเป็นวันแรงงานแห่งชาติก็นับเป็นกิจกรรมที่สำคัญต่อพี่น้องชาวแรงงานจังหวัดยโสธรซึ่งก็มีความห่วงใยและก็ตระหนักถึงความสำคัญของพี่น้องแรงงานจึงได้มีการมอบหมายให้หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานของจังหวัดยโสธรได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเพื่อเป็นการยกระดับคุณภาพชีวิตของพี่น้องแรงงานและก็ครอบครัวให้มีความมั่นคงและก็สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมั่นคงและก็มีศักดิ์ศรีตามนโยบายของรัฐบาลสำหรับกิจกรรมในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดยโสธรก็จะมีการให้คำปรึกษาด้านแรงงานการรับสมัครงานการขึ้นทะเบียนผู้ว่างงานการตรวจสอบเรื่องของข้อมูลผู้ประกันตนและก็การรับสมัครมาตราสี่สิบกิจกรรมฝึกอาชีพยกระดับฝีมือแรงงานการบริจาคโลหิตร่วมพลังแรงงานยโสธรจิตอาสาร่วมทำความดีบริจาคโลหิตด้วยหัวใจการจำหน่ายสินค้าราคาถูกพร้อมรับสมัครสมาชิกของสถานประกอบการการมอบใบประกาศเกียรติคุณสถานประกอบการที่นำแนวทางปฏิบัติในการใส่แรงงานที่ดีไปใส่ในสถานประกอบกิจการซึ่งก็มีการมอบนะคะเป็นป้ายศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานและก็มีการมอบรางวัลการจัดบริการอาชีวอนามัยและก็ความปลอดภัยดีเด่นของโรงพยาบาลยโสธรเพื่อเป็นขวัญและก็กำลังใจในการปฏิบัติงานจากนั้นนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเพิ่นก็ได้ให้เยี่ยมกำลังใจแก่ผู้ร่วมบริจาคโลหิตและก็หน่วยงานต่างๆที่ได้มาร่วมออกบูธในกิจกรรมในเทื่อนี้นำค่ะ
ครับ ที่แกรนด์ฮอลล์ชั้นหนึ่งนะครับห้างสรรพสินค้าโรบินสันสาขาสุรินทร์ตำบลสลักใดอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นายพิจิตรบุญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์มอบหมายให้นายสันทัดแสนทองรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์เป็นประธานเปิดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรงงานสุรินทร์รวมใจทำความดีบริจาคโลหิตโดยมีสำนักงานประกันสังคมจังหวัดสำนักงานแรงงานจังหวัดสำนักงานจัดหางานจังหวัดสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนายจ้างลูกจ้างสถานประกอบกิจการในจังหวัดสุรินทร์อาสาสมัครแรงงานและเจ้าหน้าที่สังกัดกระทรวงแรงงานจังหวัดสุรินทร์จำนวนกว่าสองร้อยคนเข้าร่วมกิจกรรม มีนายชัยยศสว่างจันทร์สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดสุรินทร์เป็นผู้กล่าวรายงาน วันแรงงานแห่งชาติเป็นมือที่นานาชาติได้ถือปฏิบัติเป็นประเพณีสืบต่อกันมาเพื่อให้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการใช้แรงงานที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจเห็นความสำคัญของผู้ใช้แรงงานกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานกำหนดให้ทุกจังหวัดจัดกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดสุรินทร์ก็ได้กำหนดกิจกรรมเป็นการบริจาคโลหิตเพื่อเป็นสาธารณประโยชน์ซอยเหลือผู้ป่วยที่ต้องการโลหิตและเสริมสร้างความร่วมมือร่วมใจระหว่างนายจ้างและลูกจ้างหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนโดยมีหน่วยงานในกระทรวงแรงงานและสถานประกอบกิจการในจังหวัดสุรินทร์ร่วมบริจาคเลือดหนึ่งร้อยสิบเอ็ดคนครับ